คุณโยม ชีวิตของคนเรานั้นก็เหมือนกับเทียนไข เพราะเราไม่มีทางล่วงรู้ได้เลยว่า เทียนเล่มนี้จะไหม้จนหมดเชื้อ หรือว่าโดนลมพัดดับไปเสียก่อน ฉะนั้นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยคุณโยม นั่นก็คือเวลา เพราะเราไม่มีทางล่วงรู้ได้เลยว่า เวลาจะพัดพรากสิ่งสำคัญจากเราไปตอนไหนก็ไม่รู้ สิ่งสำคัญนั้นไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครอบครัว คนที่เรารักอยากกินอะไรก็จงรีบกิน อยากทำอะไรก็จงรีบทำ อยากบอกรักใครสักคนก็จงรีบบอกรักเถิด อย่าปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสายเกินกว่าที่จะกลับมาแก้ นักปราชญ์จึงกล่าวไว้ว่า เมื่อตอนเช้ายังเห็นอยู่ พอสายมาสิ้นชีวิต ตอนบ่ายยังใกล้ชิด พอเย็นนิดมรณา เมื่อตอนค่ำยังเห็นอยู่ พอเช้าตรู่สิ้นชีวา เมื่อตะกี้ยังเห็นหน้า พอลับตา ก็วายชน ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงพบ